สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วช่องครัวกระต่ายฮัลโหลฮัลโหลแอร์เปลี่ยวัน how are you today today Monday, begin work. <laughs> oh God. Oh God. m o n d ป y กินเวิร์กโอ้ยไม่กัดเลยไม่ขัดไม่เนี่ยกันหนาวน้ำเวริบลิบคูลอ่ะไปคอดแฮปวินดีทูหนาวหนาวเย้ เย็นเย็นนี่หลีเย็นขักเย็นแดดะว่ามมันมีลมน้ำมันฝนปรตกแต่ว่าก็ลมลมลมเย็นโนแรนตัดเวลีคูลาพี่เขาแถบวินดี o ทูอันนั้นนเว้นวอ e มแปดเว n เตอร์อ d งกดษโนกุดปัดโอเคคะโฮมนาวโนพรมเบิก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 ไทยปัดสตรอมเวียสตรอม for m o n เน่โอเคโน่พอมพังโน่พอมพั b บ w l i n บอลินพังโ o เคจุดเดี่ยว home now happy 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 again happy happy Monday everyone for b e g in work happy Monday happy finish work happy home Happy go o d weather very cool อ uh. ะ Wending Pepsi very warm water. s h a t lovely lovely Pepsi MY Pepsi. Okay เมนี่มาเห็ดตั้บักม่วง TODAY I h a v e to make mango salad อีสเตปอมินแมนโกสลาับแมงกอโนไทแมง้ม่วงตำบักม่วงมะเนี่ยทแมงก้อันแบท่ไม่ท่ l o v e l tomato g o o lovely beautiful beautiful m มกอะ oh no no tomato and have and young. Chili. Chili bag. Ai, ai, a r l i c and y a u n Chile Chile แบบขัวกรไดป่ะขัวกรไดเด้อจ้ามาดูส่วน Chile แล้วก็ปลาแดก fish s o t สุก้าอะไรต้ง easy to make เอทีซีมันกิ่ง่ายแล้วก็ป้าแดกน้ำตางง่ายๆเนะา,านะาช่ปะเนี่ะมีั่วน้ำเขามากับบต้องใส่อัลเลกเถอร์กบขิ้นเลยอีปะการ์สถ้ามันอนีกาเลอยู่แล้วถอยู่โอเคน,อนักๆ ถูดูเผ็เปียวหวาน sweet and spicy and sour อันนีสีพ่อแม่ไทยสไปซี่มงโกสั่งกะลิกะลิป อีบอยู่นอะไรป๊ะแมกป๊ะไปยาวอยู่แค่แมกสลัดโอริสลัดโอเคแลพวมาทำพอตังกับยำบาเด์แล้วแต่มมาจากมาชิลี่เนี่ยถุงนี้หน่อยเนี่ยถุงนี้หน่อยเนี่ยสี่สิบกว่าบาทอ่ะพอไทยไทยมันนี่ย maybe forty two or f o ที่ 42, 43บาท1บาท1บาท1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 15 สิทเวน1ี1เอ็ทนไททวตีกดอสีใส่ขวดน่ขวดนตีวทวีททีทีเทวีโทีฟาเทวนตีสิทวันตีเซเว่นเทว2นตีเอ็เทวนตีไลน์เต เธอที่วันเธอที่ทรูเธอทีรีเธสิเอทว่ที่เอเอาควอบอกควอน้ำเดืจังซ็ตออฟทูมีอาร์สปาร์ุ๊กุ๊กุ๊ เวนกีบวอมพอบดีไปคอดโคลนเอาใส่กุดกีบโยนอะไรสไปซี่เลยเตปเชลียอโอเคนะครับกันแต่จะมาเตอพราะว่ากัน แ,แก่เมา,า so so <laughs> มแก่เมาครั้งดิงสมัติดงสมัติไปในอิดแม่งกอกดพอพอดปดนจงกดมิดงสมัตินี่แหละแก่ถอนจำาปถอนหลบเล อันยันประมาณกระเป๋าตังใส่จ้าอับถ like? like? we we ูยจูทถัมทอหเหลือเลยทอ่มทอเสมาหุ่เหลเลยเปตดที่นสวีทเหลเลยกระเทบน้อยแบบเนาะน้อยงั้น กะปฟเสียกาปฟนล้วมากระดับต like, okay, no ังสัยอีพยูนอะไรอยู่นัดเธอโอเคอัพทุอยู่น้องพ่อเพ่มตังสัยเสบเป็สิบอาทใหะสุกะสุกกะปาเด ዘጠና ነው ዘጠና ባደግ በእግር ሰላይ ደግሞ ደግሞ ደስታ ዘነም ባደም เลอปเลงไทยแมงโกลัะเล่าเพลงเดีวยวเลคัมแอฟเริวันมาเด้อมาจริงกันยำบักม่วงตำบักม่วงแมงโกประหมักขวดกระสาบเอาเด้อ 也是。Yes, Okay, แมกเซมปาปยาแมกซกเซมปาปยาสลัดเซกอีฟยูนอลไรแมงกออยู่แค่ปาปยาออลองเบนออคิวคอมเบอร์อร์ทูยูเซมเราเล่นกูเซมบงเซบอุ้ยนำ้ำไหลไหล โอ้อืมโอ้โอ้โอสเปซโอรสวีทนเป็นสวีทอ็นเซาเอสเปซโอยเดอเ็พระเเซรบเลแกอี่ตัว มาได้มาจิมกันยินดีต้อนรับเหนื่ไปไหมงูหลับเลยไปซีกอันที่กวางเผ็ดหลับเลชิเล่ เสียงขุดครกนาะอสะแกกอเสียงขุดครกรับเลยเวล w e l ล o มรับเลย

เลยกินแบบนี่แหละคิดหอบาเนาะคิดหอบาลเนาะ ขวายุบาลกินแบบนี้ไอเอ็ดไอเอ็ดเซมมันนายนอไอโฮมเซกมันถูกโกมเอาวอเอ็ดอินนะมก m กดแบบเนยมันอจว หลับเลยแหวกคำมาเดาจ้าทุกคน stop lovely For day sleep, baby eat, <laughs> baby eat. <coughs> bài đẹp Uite, stai, stai, Și lớp lên cuột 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 You are welcome. My dear, kinh bạc muông. Step lại. Ui, Je fait, tenter. C'est Oui. Ça but the วิวเขเคกดไปเลยกดแห่งกดสลัดรับเลยมาได้จ้ามากินกันเพชรจั๊บพอเพชรก็พอจั๊บ Bye s e ย y ุมอาเ o r r o w e ว e r y o n e w e l c เ m e เม m Bye l ล